สวัสดีค่ะ นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 2 ที่น่ารักทุกคนนะคะ วันนี้อยู่กับ KruMay ในรายวิชาคณิตศาสตร์นะคะ วันนี้เราจะเรียนกันในเรื่องอะไรไปดูกันเลยค่ะ ค่ะวันนี้เราจะเรียนเรื่องการหาค่าของตัวไม่ทราบค่า นักเรียนยังจำได้ไหมคะว่าการใช้สัญลักษณ์แทนตัวไม่ทราบค่าเนี่ยสามารถใช้สัญลักษณ์ได้หลากหลายมากนะคะเห็นไหมคะยังจำได้ใช่ไหมคะว่าครั้งที่แล้ว KruMay สอนไปว่านักเรียนสามารถใช้สัญลักษณ์อื่นๆแทนตัวไม่ทราบค่าได้ไม่ว่าจะเป็นพยัญชนะไทยกอไก่ถึงหอนกฮูกใช้ได้หมดนะคะหรือจะเป็นตัวอักษรภาษาอังกฤษตั้งแต่ A ถึง Z นะคะหรือเราจะใช้เป็นสัญลักษณ์ที่เป็นรูปสี่เหลี่ยมหัวใจ หรือสามเหลี่ยมหรือรูปดาวอะไรแบบนี้เราสามารถใช้ได้หมดนะคะวันนี้เราจะมาหาค่าของตัวไม่ทราบค่าก็คือหาคำตอบนั่นเองค่ะเรามาดูกันค่ะเราจะหาคำตอบได้อย่างไรค่ะเรามาดูตัวอย่างแรกกันนะคะนักเรียนสมมุตินะคะสมมุติว่าตอนนี้คุณครูมีส้มอยู่กองหนึ่งกองใหญ่มากคุณครูแบ่งให้ราชันไป20ลูกอันนี้ของราชันนะแบ่งให้วีรพัฒน์ไป30ลูกของวีรพัฒน์30ทีนี้ครูอยากทราบจำนวนส้มทั้งหมดของครูตรงนี้ตอนนี้ครูไม่รู้แต่ครูให้ราชันไปแล้ว20ให้วีรพัฒน์ไป30ครูอยากทราบจำนวนที่คุณครูไม่รู้ตรงนี้คุณครูก็เลยให้ตัวเองเป็นตัว A แทนตัวไม่ทราบค่านะคะตัว A ทีนี้เราจะหาค่าของตัว A ตรงนี้เนี่ยได้ยังไงให้นักเรียนเอาจำนวนส้มของราชันบวกกับจำนวนส้มของวีรพัฒน์เอามาบวกกัน20บวก30ได้เท่าไหร่คะ20บวก30เป็น50แสดงว่าคุณครูมีส้มกองใหญ่อยู่50อันนี้คุณครูก็เลยให้ตัวเองเนี่ยเป็นส่วนรวมทั้งหมดอันนี้แทนค่าตัวนี้คือวงกลมใหญ่ๆตรงกลางเนี่ยเป็นส่วนรวม ส่วนราชัน ครูให้เป็นส่วนย่อย ส่วนย่อยที่1ส่วนย่อยที่1วีรพัฒน์ครูให้เป็นส่วนย่อยที่2นะคะ ส่วนย่อยที่2แสดงว่า ตรงนี้ของครูเมย์นะคะเป็นส่วนรวม ของราชันคือส่วนย่อยที่1ของวีรพัฒน์คือส่วนย่อยที่2จำให้ดีนะ ทีนี้เรามาดูตัวอย่างกัน ตอนนี้คุณครูทำหน้าสิงโตไว้3หน้า หน้าสิงโตอันแรกเป็นอันใหญ่ให้เป็นส่วนรวมนะคะ ให้เป็นส่วนรวม ส่วนรวมตรงนี้คือส่วนรวม ตรงนี้คือส่วนย่อยที่1ตรงนี้ครูให้เป็นส่วนย่อยที่2คุณครู มีมังคุดอยู่จำนวนหนึ่ง จำนวน A ไม่ทราบค่า ให้ ดาอิยะไป40ผล40ผล ให้ ดาอิยะไป40ผล ให้ทีวรา ไป50ผล ทีนี้ครูอยากทราบจำนวนมังคุดทั้งหมดของคุณครู คุณครูต้องทำยังไงคะ คุณครูต้องเอาส่วนย่อยที่1ตรงของดาอิยะเนี่ย ตรงที่ให้ดาอิยะเนี่ย มาบวกกับส่วนย่อยที่2ตรงที่ให้ทีวรา ครูต้องเอามังคุด ที่ให้ดาอิยะกับทีวรา มารวมกัน นะคะ แสดงว่าคุณครูต้องเอามังคุดของดาอิยะก็คือ40บวกกับ50 40บวก50เป็นเท่าไหร่คะ เป็นทั้งหมด 90แสดงว่าจำนวน A ตัวนี้ก็คือ 90 นักเรียนก็ตอบลงตรงข้างล่างเลย A เท่ากับ 90 เห็นไหมคะ อันนี้คือตัวอย่างแรก ทีนี้เรามาดูตัวอย่างที่2กันค่ะ ตัวอย่างที่2มี A มี 20 มี 50 อยากหาค่าของส่วนรวม คุณครูบอกนะคะแล้วนะคะว่าตรงกลางนี้คือส่วนรวม เราอยากหาค่าของส่วนรวมตรงนี้เราต้องทำยังไงคะ เอาส่วนย่อยที่1ส่วนย่อยที่1บวกกับส่วนย่อยที่2ส่วนย่อยที่2ส่วนย่อยที่1เท่าไหร่คะ ส่วนย่อยที่1 20 20บวกกับ 50 0บวก0ได้0 2บวก5เป็น7แสดงว่าส่วนรวม A ตรงนี้คือ50คือ70ค่ะ คือ70เห็นไหมคะ เราจะได้ค่าของ A A มีค่าทั้งหมด 70 ลองทำตามคุณครูไปนะคะ นักเรียนมาดูตัวอย่างต่อไป อ้าว ข้อนี้เขาให้ ส่วนรวมมาแล้ว ตรงนี้เขาให้คำตอบของส่วนรวมมาแล้ว แต่เขาให้หากอไก่ เขาให้กอไก่ตรงนี้ก็คือส่วนอะไรคะ ส่วนย่อยที่1ส่วนย่อยที่1อันนี้คือส่วนย่อยที่2เขาให้หาตรงกอไก่ เราจะหาได้ยังไง เมื่อกี้ KruMay บอกว่าถ้าอยากได้ตรงกลางตรงส่วนรวมนี้ให้เอา2ส่วนนี้บวกกันใช่ไหมคะ ทีนี้กอไก่จะบวก32ได้ยังไง บวกไม่ได้ใช่ไหมคะ ฉะนั้นข้อนี้ ให้นักเรียนเอาส่วนรวมตรงนี้ 45 ตรงนี้ 45 ตรงนี้ตั้งไว้ แล้ว ลบค่ะ ลบด้วย 32 ตรงนี้ ลบด้วย 32 เห็นไหมคะ ลบด้วย 32 ตรงนี้ลองลบค่ะ 5 ลบ 2 เหลือ 3 4 ลบ 3 เหลือ 1 เท่ากับ 13 เห็นไหมคะ เท่ากับ 13 เราได้คำตอบของกอไก่แล้วเป็น 13 เอ๊ะ ทีนี้มันจริงไหมคะคุณครู 13 เนี่ยถูกต้องจริงไหม นักเรียนให้นักเรียนตรวจคำตอบโดยการเอา 13 กับ 32 เนี่ยบวกกันดู เนี่ย ถ้านักเรียนได้ค่าของส่วนรวม 45 เนี่ยแสดงว่านักเรียนทำถูก อ่ะ ลองบวกกันดู 13 บวก 32 ได้เท่าไหร่ 3 บวก 2 เป็น 5 1 บวก 3 เป็น 4 45 แสดงว่าข้อนี้กอไก่คือ 13 แสดงว่าถูกต้อง อ่ะ นักเรียนก็เขียนกอไก่มีค่าเท่ากับ 13 ค่ะ มาดูโจทย์ข้อต่อไปค่ะ ข้อนี้เขาให้หาส่วนย่อยที่ 2 อันนี้คือส่วนรวมยังจำได้นะ อันนี้คือส่วนรวม อันนี้คือส่วนย่อยที่ 1 ค่ะ ส่วนย่อย 1 อันนี้คือส่วนย่อยที่ 2 ส่วนย่อย 2 เขาให้หาจอจานตรงนี้หาค่าของส่วนย่อยที่ 2 นักเรียนจะทำยังไง ให้นักเรียนเอาส่วนรวมตรงนี้ตั้งไว้ นะคะ ตั้งไว้ แล้วลบด้วย ส่วนย่อยที่ 1 ลบด้วย 16 ลบด้วยตัวนี้ นักเรียนจะได้ค่าของจอจานค่ะ จะได้คำตอบของจอจาน 3 ลบ 6เป็น 13 ลบ ลบ 6 เหลือ 7 3 ลบ 1 เหลือ 2 แสดงว่าจอจานมีค่าเท่ากับ 27 มันจริงไหม ถูกต้องไหม ลองมาตรวจคำตอบดูค่ะ ตรวจคำตอบก็คือเอาส่วนย่อยที่ 1 บวกกับส่วนย่อยที่ 2 16 บวก 27 6 บวก 7 เป็น 13 ใส่ 3 ทด 1 2 บวก 1 เป็น 3 กับตัวทดอีก 1 เป็น 4 แสดงว่าข้อนี้ นักเรียนทำถูกต้อง ส่วนรวมมีค่าตรงกัน เห็นไหมคะ มีค่า 43 เหมือนกัน แสดงว่าจอจานตัวนี้ตอบไปเลยก็คือ 27 นะคะ อันนี้คือการหาค่าของตัวไม่ทราบค่า ซึ่งตัวไม่ทราบค่าจะแทนสัญลักษณ์ได้หลายอย่าง ไม่ว่าจะเป็นพยัญชนะไทย ตัวอักษรภาษาอังกฤษนะคะ ทีนี้คุณครูก็มีแบบฝึกหัดนะคะ มาให้นักเรียนได้ลองฝึกทำดู ยังไงก็ขอให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดให้เรียบร้อยนะคะ สำหรับใครที่ยังไม่เข้าใจสามารถสอบถามคุณครูได้นะคะ สำหรับวันนี้ครูเมย์ไปก่อนนะคะ เจอกันใหม่ครั้งหน้า สวัสดีค่ะ